มะเขือเฮาย่างไฟเนาะใส่ปลาทูตัวหนึ่ง ดีแซ่บ จะหั่นหอม โอ้คนตำ แม่จะหั่นหอม หั่นหอมใส่ เนาะเอาตำดิ ก็สิมาหลอกอันกลางปลาทูออกนะจ๊ะเนาะ สิมาซุปมะเขือจ้ะพี่น้อง ใส่หยังจังสิแซ่บแน่เนาะ ขาดบ่ได้ก็คือใส่ปลาทูเนาะจ้ะ ย่างไฟได้จ้ะพี่น้อง ย่างพริกกับย่างเนาะจ้ะเนาะนี่มันจะเฮามันเนียนมันสิ มันสิอันนั้นเนาะมันสิหอมจ้ะ หอมกลิ่นไฟนะมะเขือย่าง นี่ก็ สิมาอันซุปมะเขือนะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะใส่พริกลงไป พริกกระไรหน่อย ใส่เกลือลงไปนะจ๊ะเนาะ พริกเขาก็เอาไปย่างไฟมานะ วันนี้ก็ตำพริกกันแล้วแล้วเนาะก็มาใส่อันปลาทูตัวหนึ่งเนาะจ๊ะเนาะเอามาตำ ใส่กัน ตำให้ละเอียดเนาะจ๊ะเนาะแล้วก็จังเอาอัน มะเขือลงทีหลังเนาะจ๊ะเนาะ เราจะมาแกะอัน มะเขือออกนะจ๊ะเนาะมะเขือเฮาสิไปย่างไฟมาเนาะ ย่างเอามันสิหอมเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ลอกหนังอันลอกอัน เอียงเพิ่นเอิ้นเอียง เปลือกเพิ่นที่เฮาเผาแล้วเพิ่นสิพองออกเนาะจะลอกออก บ่ให้มันเป็นอันกาบเนาะ จ้ะ สิ นี่ก็มะเขือหน่วยสุดท้ายแล้วเนาะ นี่จ้ะ ลอกออกก็จะเป็นสีนะจ๊ะเนาะ สิมาตำเนาะค่ะเนาะ ตำให้เป็นละเอียด มะเขือย่างมันสิหอมเด้อจ้ะเด้อ น้ำมันอัน ซุปนะจ๊ะเนาะ ซุปมะเขือกับเนียนมะเขือนี่มันอันเดียวกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ มันคือกันนะจ๊ะเนาะ หอมดีตำไอ้มะเขือเฮาย่างไฟเนาะใส่ปลาทูตัวหนึ่ง ดีแซ่บ จะหั่นหอม โอ้คนตำ แม่จะหั่นหอม หั่นหอมใส่ เอาเอาตำดิ หอมใบเลื่อยครับอันหอมซี่แล้วก็มีอัน ใบผักแพรวน้ำนะจ๊ะนะใส่ ซุปมะเขือ นี่บัวนะจ๊ะเนาะหอม หอมผักชี
บ่
ไม่มาตำใช่ไหม
บ่มาตำบ่
ตำ
ไปละ ยกสากว่าขึ้นสากหนัก
อ่าบัดที่นี้ก็สิมาใส่หอมน้ำนะจ๊ะเนาะ ปลาร้านะจ๊ะเนาะ ขาดบ่ได้เด้อจะน้ำปลาร้า ตามด้วยผงชูรสจ้านี่ ก็จะใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งนะจ๊ะเนาะ ยวกยวกนะจ๊ะเนาะ เวลาตักใส่จานเราจะพี่น้องจ้า เกลือจ้ะ เกลือด้วยจ้ะพี่น้องแซ่บๆน้ำกันนะจ๊ะเด้อ ใส่ปลาทูหนึ่งตูเนาะก็แซ่บแล้วเนาะ บ้านพี่น้องเฮ็ดแนวใดเด้เนาะ ทางนี้มักกินแนวนี้ได้จ้ะพี่น้องจ้าซุป เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มาที่นี่เนียนมะเขือกันแล้วเนาะ ทั้งเนียนทั้งซุปมันเบาได้ทั้งอันสองอย่างเนาะจ้ะพี่น้องนะอันเดียวกันผู้บ่ฮู้ซุปมะเขือคืออะไรเนียนมะเขือคืออะไรเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าได้จ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้น้ำเนยจ้า ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย